เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พี่บ่าวไม่ได้ประสบพบเจอเองแต่อยู่ร่วมณห้วงเวลาในเหตุการณ์ครับจะมีคุณยายท่านหนึ่งพี่บ่าวให้นามสมมุติว่าชื่อว่ายายดำแล้วกันยายดำเนี่ยมีบ้านพักอาศัยเนี่ยไม่ติดกับบ้านของใครเลยเวลาเราไปจับกุ้งจับปลาในบางเนี่ยทำไมบ้านของป้าดำเนี่ยเรามีความสงสัยตั้งแต่เด็กว่าทำไมบ้านของป้าดำเนี่ยจะปลูกห่างจากของคนอื่นเขาจังเลยมีครั้งหนึ่งถามพ่อถามแม่
ในเหตุการณ์ ค่ะ
ว่าทำไม ยายดำเนี่ยแกปลูกบ้านอยู่ห่างกับคนอื่นจังเลย
อืม
อ่าพ่อกับแม่แกก็เลยบอกว่าเฮ้ยตูนมึงเข้าไปใกล้บ้านเหรอมึงอย่าเข้าไปใกล้บ้านของป้าดำนะเราก็ว่าทำไมพ่อแม่มันมีอะไรเกิดขึ้น
เออ เออ อืม
อืมแกบอกว่าเนี่ยป้าดำเนี่ยเขาลือกันว่าแกเป็นผีกล้า ผีกล้าในภาคใต้เนี่ยเป็นผีพื้นบ้านผีพื้นถิ่นอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งคล้ายๆกับผีกระสือวิวีแต่ไม่ใช่ผีกระสือ
อา
ตอนออกหากินกลางคืนเนี่ยคนที่มองเห็นเนี่ยจะเห็นเป็นดวงไฟลูกใหญ่สีแสดแต่ถ้าเขาบอกว่าวันดีคืนดีใครมีบุญหรือใครอับโชคไปเจอผีกล้าเนี่ยในระยะประชิดเนี่ยก็จะมองเห็นเป็นหน้าของบุคคล
อา อืม
ซึ่งมีอยู่ครึ่งท่อนนะเหมือนผีกระสือเนี่ยจะมีหัวและไส้ใช่ไหมวิ
ค่ะ อา
แต่ผีกล้าเนี่ยจะมีอยู่ครึ่งท่อนฟันแหลม ตาดำผมรุงรังเหมือนผีกระสือเลยตั้งแต่ว่ารู้ตั้งแต่วันนั้นนะที่พ่อแม่บอกตอนเราอายุสักเก้าปีสิบปีวิไม่เฉียดเข้าไปใกล้บ้านป้าดำอีกต่อไปแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยยายดำมีอาชีพเป็นของตัวเองนะวิวิ
อืม อืม
แกขายเนื้อทอดครับผม
อืม
แต่เนื้อทอดของยายดำเนี่ยคนแถวบ้านวิวิเชื่อไหมไม่มีใครเคยได้ทานของแกนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เคยมีใครรู้ว่ายายดำพาเนื้อเนี่ยอีเนื้อทอดไปขายที่ไหนกลับมาเนื้อก็หมดแล้ว
ไปขายที่ไหน เออ ค่ะ
แต่คนในละแวกบ้านพี่บ่าวไม่มีใครกล้าซื้อเนื้อของยายดำปีนั้นน่ะที่พี่บ่าวจำได้เรื่องเกิดขึ้นน่ะมันเป็นปีที่มีน้ำหลากบ้านของคนที่เกิดเหตุเนี่ยชื่อบ้านของป้าเพรียง
ค่ะ
ป้าเพียงเนี่ย แกบอกว่าคืนนั้นเนี่ยแกปวดท้องด้วยความที่ปวดท้องเบานะไม่ใช่ปวดท้องหนัก
อือๆ
ซึ่งมันมีรูระบายตรงเนี้ยคือก็ขี้เกียจจะเข้าห้องน้ำแกก็บอกว่า
ค่ะ
อาศัยรูนี้เลยว่าน้ำก็หลากอยู่พอดีข้างล่างอ่ะปรากฏว่าตอนที่ถ่ายเบาเนี่ยตาก็จ้องลงไปดู
เออ
ด้านล่างใต้ถุนซึ่งเป็นร่องอยู่เนี่ย
อืม
แกบอกว่าแกเห็นดวงไฟเนี่ยวุบวับวุบวับอยู่ตรงร่องที่แกฉี่อยู่พอดีเลยแกบอกว่าแกเห็นแบบนั้นก็ร้องขึ้นมาปรากฏว่าพอร้องขึ้นมา
อา
แกเห็นเป็นคนครึ่งท่อนที่เป็นผู้หญิงคนนั้นค่อยๆชำเลืองมองขึ้นมาจากใต้น้ำ
อืม อืม ใต้น้ำเลยนะ
แกนึกขึ้นได้ว่าหน้าที่เห็นเนี่ยด้วยความตกใจก็อุปทาน ว่าอีดำ เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นเห็นป้าเพียงป้าเพียงเห็นเขาต่างคนต่างทักกันป้าเพียงเป็นคนเอ่ยชื่อ
อา
ว่าอีดำแค่นั้นแหละสิ่งสิ่งนั้นหายไปเหมือนกับกระโจนพุ่งออก วิวี
ค่ะ
แต่ความเชื่อวิวีเขาบอกว่าคนที่เป็นผีกล้าในสมัยก่อนเนี่ยข้อห้ามของผีกล้าเลยคือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ห้ามใครเห็นร่างจริงของตัวเองยามที่เป็นผีถ้าว่ามีคนรู้เห็นและเอ่ยชื่อออกมา ว่าเป็นคนคนนี้คนคนนั้นจะหมดอายุไขทันที
อา
ปรากฏว่าเมื่อป้าเพียงเห็นเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปโพธนาทั่วเลยด้วยความที่คนมันอยากจะรู้อยู่แล้ววิเขาก็ตามไปดูที่บ้านของป้าดำ
ค่ะ
ว่าแกเนี่ยเป็นผีกล้าตามที่เขาล่ำลือมากันหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าป้าดำเนี่ยเป็นคนที่อยู่โดยไม่มีลูกหลานด้วยนะ
อาอยู่ตัวคนเดียว
แล้วมาจากไหนอะไรยังไงก็ไม่มีใครรู้ตื้นลึกหนาบางที่แท้จริงเพราะที่ในสมัยนั้นเขาบอกว่ามาอาศัยอยู่ได้ตามการจับจอง
อา ค่ะ
อ่าประมาณนั้นก็ไม่มีใครรู้ต้นสายปลายเหตุสุดท้ายแล้วเมื่อเรื่องนี้ดังคนก็ตามกันไปดูบางคนก็เสแสร้งแกล้งไปเยี่ยมแต่อยากจะไปดูว่าป้าดำเนี่ยตกลงแกเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
สุดท้ายแล้วคนตามไปดูเขาบอกว่าป้าดำเนี่ยนอนซมอยู่ที่ที่นอนของแกลุกขึ้นไม่ได้ชาวบ้านก็บางคนก็หวังดีบางคนก็ประสงค์ร้ายก็เข้าไปถามว่าเป็นอะไรอาการเป็นยังไงแบบนี้แกก็บอกว่าแกป่วย
เออ ค่ะ
ปรากฏว่าแกนอนป่วยอยู่แบบนั้นนะหลายวันด้วยกันวิ
อืม
สุดท้ายแล้วคืนก่อนที่แกจะเสียชีวิตอะทุกๆคนลงความเห็นกันแล้วป้าดำเนี่ยใช่แน่ๆเป็นผีกระแน่ๆ
เป็นแน่ ๆเออ
แล้วมึงอะไปทักเขาแบบนั้นทำให้เขาถึงแก่ความตายหมดอายุไข
อืม
เดี๋ยวเขาต้องมาอะไรกับมึงแน่นอน
เออ
ปรากฏว่าป้าเพียงด้วยความกลัววิวีพอรู้ว่าเป็นแบบนั้นไม่ออกจากบ้านเลยทุกๆคืนเนี่ยแทบจะไม่ได้หลับได้นอนเรียกคนหมู่บ้านใกล้ๆญาติพี่น้องญาติพี่น้องมาอยู่ที่บ้านตัวเองเพื่อจะเฝ้าซึ่งคนที่มาเฝ้าอ่ะมัวแต่ไประวังแต่ป้าเพลียงวิวีเชื่อไหมลืมไปเลยว่าป้าเพียงมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน
ค่ะ อืม เออ
คืนนั้นเนี่ยที่เรื่องเกิดขึ้นเนี่ยลูกสาวของป้าเพียงที่ชื่อน้องแก้ว
ค่ะ
หายตัวออกไปจากบ้านทุกๆคนไม่มีใครเห็นว่าไอ้แก้วออกไปทางไหนด้วยความเป็นแม่ของป้าเพียงมีความรู้สึกฉุกใจและสงสัยขึ้นมา
อืม
ปรากฏว่าเขาก็ตามไปดูกันที่บ้านของป้าดำ
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้ช่อแก้วไปนอนหลับสลบอยู่ใกล้ๆกับศพของป้าดำ คนไปเห็นป้าดำเสียชีวิตแล้วนอนร่างคู่กันอยู่แบบนี้เลย
เออ
กับไอ้ช่อแก้ว
เออ
เออทุกๆคนพอเห็นแบบนั้นตกใจรีบอุ้มไอ้ช่อแก้วไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
คนที่ตกใจหวังดีพาไปโรงพยาบาลก็พาไปแต่คนที่ล่ำลือกันนะว่าสุดท้ายทำไปทำมาวีวีเชื่อไหมว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้จบอยู่ที่ของป้าดำนะทุกๆคนมาสงสัยกันต่ออีกว่าทีนี้อีแก้วมึงเป็นผีแน่สุดท้ายทำไปทำมา ช่อแก้วอยู่ไม่ได้ต้องอันตรธานย้ายออกไปจากอำเภอของพี่บ่าว
อืม
ด้วยคำครหาที่ว่าเนี่ยมึงรับทายาทความเป็นผีกล้าไปแล้วแน่ๆ ต้องบอกแบบนี้ด้วยครับพี่ผีกล้าเนี่ยถ้าไม่ถูกกับครอบครัวบ้านหลังไหนเนี่ยแค่เขาไปถมน้ำลายใส่โอ่งน้ำกินนะวิวีคนที่กินไปเนี่ยถ้าเขาไม่ต้องการให้รับทายาทของเขานะสามารถทำให้ตายทั้งครอบครัวได้เลยอันนี้คือความน่ากลัวของผีกล้า
โอ้ เออก็เหมือนเขาสาปแช่งอย่างนี้ด้วยไหม
อ่า อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
น่ากลัวนะตรงเนี้ย
<laughs> มันเป็นเหมือนกับจิตวิทยาพี่
เออ
เออเหมือนสมัยก่อนเหมือนกันนะที่พี่บ่าวเอาเรื่องของป้าดำไปถามแม่เนี่ยแม่พี่สั่งเลยนะ
อืม อืม
ถ้าป้าดำให้เนื้อทอดมึงอย่ากินของเขานะ
เอออย่าไปกินของเขา
เอออะไรประมาณนี้คือมันเป็นความน่ากลัวด้านจิตวิทยาแต่ว่าคนที่จะเห็นแบบตำตาเนี่ยมันมันพี่บ่าวคิดว่ามันค่อนข้างน้อยแต่คนที่เห็นนะคืนนั้นแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงๆที่เราเห็นจริงๆได้ฟังกับหูจริงๆอ่ะคือบ้านของป้าเพรียงที่เกิดขึ้นมาจริงๆแล้วพี่บ่าวก็ยังรู้สึกสงสารในไอ้ช่อแก้วดอกแก้ว
เออ อืม ก็อาจจะเป็นกรรมของเขาถ้าเรามองกันตามแบบนั้น
เออ อืม
ยังไงก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปเนอะแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นผีที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน